มันจะได้ดับล้างพร้อมกันไป
Và dập tắt lửa bằng thế đi.
อย่ามัวแต่ทุกอย่างแบบอะไรในทุก อย่างอย่ามัว
Đừng ám ảnh mọi thứ cái gì trong mọi
แต่ สรรพสิ่งอะไร ในสรรพสิ่ง อย่ามัว แต่กาย
thứ cái gì trong mọi thứ.
อะไรในกายอย่ามัวแต่จิตแบบอะไรในจิต เบื้องหลังจิตก็คือ
Đừng ám ảnh cái gì với tâm,
ไม่เลยโลกไม่ มันทั้งไม่
đừng ám ảnh cái gì trong tâm tâm, không liên quan, không cả không cả không không.
ทั้งไม่ไม่ ไม่ก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không có nghĩa là không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่เอาก็คือไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không lấy có nghĩa là không cả không cả không không.
ไม่ใช่มัวแต่อะไรกับจิตไม่ใช่มัวแต่จิตกับ
Không phải
อะไร
ám ảnh gì với tâm, không phải ám ảnh tâm với
ไม่ใช่มัวแต่อะไรกับจิต ไม่ใช่มัวแต่จิตกับอะไร
không phải là ám ảnh hay là tâm với cái gì.
เบื้องหลังของจิตก็คือไม่เลย โลกไม่มันทั้งไม่
Đằng sau của tâm có nghĩa là không liên quan, không cả không cả không,
ทั้งไม่ไม่ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
không lấy cả lấy cả không lấy.
เบื้องหลังไม่ก็คือไม่มีมันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ลูก
Đằng sau không nó có nghĩa là không có cả không cả không không.
เบื้องหลังไม่ เอาก็คือไม่มีมันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Đằng sau không có thì nó không lấy cả lấy cả không,
ไม่มีทั้งเอาทั้งไม่เอา
không lấy cả lấy cả.
เบื้องหลังไม่ก็คือไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Đằng sau không có nghĩa là không cả không cả không không.
ฉะนั้นเบื้องหลังจริงๆก็คือไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Đằng sau mọi thứ có nghĩa là không có cả có cả không có.
ี เบื้องหลังของมีก็คือไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Đằng sau của có có nghĩa là không có cả có cả không có.
ี และเบื้องหลังของไม่ก็
Đằng sau của không
คือไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
là không cả không cả không không.
เบื้องหลังของมี
Đằng sau của có
ก็คือไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
là không có cả có cả không có.
ี ไม่มีก็คือไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่ม
Không có có nghĩa là không có cả có cả không có.
ี อโหสิแม้กระทั่งตัวอโหสิเองลูก
Ao hổ thị ngay cả chính nó.
ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ ออกจากไม่ไม่ไม่อีกลูกไม่ ก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Ra khỏi không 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 đấy con.
ออกสิ
Không lấy cả lấy cả không lấy.
คลายทิ้งคลายออก ไม่มีขอบเขต
Giải tỏa bỏ giải tỏa ra, không có giới hạn ra.
ออก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็คือไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่นั่นเอ
Không lấy cả lấy cả không lấy là không cả không cả không không đấy.
ง สิ่งเดียวกันไป
Là một thứ như nhau đi.
ไร้ร่อง รอยล้างกันไป
Là tách rửa rộng rửa.
เบื้องหลังจิตเบื้องหลังสรรพสิ่งก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่
Đằng sau tâm,
เอาไปเลยโลก
đằng sau mọi thứ mọi điều, có nghĩa là không lấy cả lấy cả không lấy.
เบื้องหลังจิตเบื้องหลังสรรพสิ่งก็คือไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่
Đằng sau tâm,
ไม่
đằng sau mọi thứ có nghĩa là không cả không cả không không.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
อย่ามัวแต่จิตอย่ามัวแต่สรรพสิ่ง
Đừng ám ảnh với tâm, đừng ám ảnh với mọi thứ.
อย่ามัวแต่อะไรในจิตอย่ามัวแต่อะไร ในสรรพสิ่ง
Đừng ám ảnh cái gì trong tâm, đừng ám ảnh cái gì trong mọi thứ.
ไม่เอาก็คือไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ โลก
Không lấy có nghĩa là không cả không cả không không con.
ไม่ก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không có nghĩa là không lấy cả lấy cả không lấy.
คลายทิ้งคลายช่วยกัน
Giải tỏa bỏ giải tỏa giúp nhau.
มันก็ จะกลายเป็นคลายช่วยหรือช่วยไปเอง
Trở thành thì giải tỏa giúp thoát giúp đi tự động.
กรองทิ้งดีๆสรุปทิ้งดีๆ
Gom bỏ thật tốt,
ไม่ก็ คือไม่เอามันทั้งเอา ทั้งไม่เอา
kết luận bỏ thật tốt, không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่เอาก็คือไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม
Không lấy có nghĩa là không cả không cả không không.
่ สรุปล้างสรุปดีๆกรองทิ้งตัวกรองดีๆ
Rửa kết luận thật tốt, rửa gom bỏ cái rửa thật tốt.
ไม่ก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không có nghĩa là không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่เอาก็คือไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không lấy có nghĩa là không cả không cả không không.
กลายเป็นดับล้างว่างล้างกัน ไปตามนั้น
Trở thành
เลย
dập tắt lửa trống không lửa đi theo thế luôn.
ไม่ใช่มัวแต่จิตกับ สรรพสิ่ง
Không phải là ám ảnh tâm với mọi thứ.
ใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิตโปรดสิเรียกว่า ไร้ร่องรอย
Dùng thứ mà không phải tâm để độ,
ล้างดับล้างว่างล้าง
dập tắt lửa trống không lửa.
สรุปล้างสรุปมันก็กลายเป็นดับล้างว่างล้างไป เอง
Rửa kết luận thì nó cũng trở thành chỉ dập tắt lửa trống không lửa gì đó.
จิตกับสรรพสิ่งนี่เรียกว่ามโนกรรมกับสรรพสิ่ง
Tâm với mọi thứ nó có nghĩa là ý nghiệp với mọi thứ.
จิตกับอะไรๆนี่เรียกว่ามโนกรรมกับ สรรพสิ่งสรรพธาตุ
Tâm với cái gì cái gì gọi là ý nghiệp,
กรรมแต่กรรมกับอะไรอะไร
là cứ ám ảnh cho nghiệp với cái gì cái gì.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ เบื้องหลัง
Không cả không cả không,
จิต เบื้องหลังสรรพสิ่ง
dập tắt lửa trống không lửa với mọi thứ.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเบื้องหลังสรรพสิ่งเบื้องหลังจิต
Từ không lấy cả lấy cả không lấy, đằng sau mọi thứ, đằng sau trong tâm,
เบื้อง หลังที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
đằng sau mà nó không có cả có cả không có,
ี เบื้องหลังที่มันไม่มีเบื้องหลัง
đằng sau mà nó không có đằng sau,
เบื้องหลังที่มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
đằng sau mà nó không có ngay cả cái không có.
ทุกกรณีกรรมทุกประเภทกรรมรูปกายกรรม
Mọi trường hợp,
วจีกรรมมโนกรรม
mọi loại thân nghiệp, khẩu nghiệp,
รูปนามที่เป็นกรรมทั้งหลายกายจิตที่มันเป็นกรรมเป็นเวรมาทั้งหมดทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
thân tâm mà trở thành nghiệp, thành duyên nghiệp, tất cả.
กระทั่งวาจาทั้งหลายลูกอโหสิ อโหสิ อโหสิ แล้วเบื้องหลังของความไม่เป็นมันก็ไม่เป็นทั้งเป็นทั้งไม่เป็น ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็นอย่างนี้นะ บัวบานทิ้งบานนะลุกขึ้น อยู่ไปอยู่พักที่ไหน ฮะ
ข้างแปลง
คอนเทนเนอร์ข้างแต่งร้อนไหมนะ
ก็อยู่ได้นะ
โอเคโอเคโอเค ถ้าอยู่ก็อยู่ไป แต่ยังไงก็อยู่ไปสมัยก่อนหลวงพ่ออยู่กุฏิเล็กๆอย่างเงี้ยร้อนขนาดไหนก็พัดลมก็ไม่ใช้เลย พัดก็ไม่ใช้ด้วย ถอดอังสะเลย <laughs> นั่งอยู่อย่างนั้นน่ะเหงื่อไหลท่วมกายก็อยู่กับมันไปอย่างนั้นแหละอยู่ไปแบบไม่อะไรกับอะไรอยู่นี่ อย่างนี้นะ โอเคนะเอาว่าไง ว่าไงลูกโอ้ลูกหลานเวียดนาม โอเค
เวียน
<laughs> ประมาณนี้ จากเวียดนามเขาชื่อ
ไม่หรอ
ไม่ <laughs>
ตอนนี้ไม่ ไม่
ภาษาเวียดนามมันชื่อไม่ หลายคนวาสนานำพามา โอเคลูกโอเคแล้ว
ชอบเป็นบุญตุกเวียนหัว
สบายแล้วนะอยู่กี่วันหลายวันไหมนะ มาก
ไม่ทั่ว ไม่ทั่ว
พวกเด็กๆพวกนั้นน่ะพอมันเป็นอปกิริยาแบบนี้ปั๊บต้องพาขอขมากรรม
ไม่เปลี่ยน
มีบารมีก็ไม่เกี่ยวนะเกิดเป็นลิงได้เลยเข้าใจไหม มันแรง
จังหวะที่หลวงพ่อแสดงธรรม
ลูกหลานกูก็เกิดเป็นลิงกันมาหลายชาติแล้ว ธรรมดาให้ไหนต่อให้มีบารมี กรรมท่ามกลางพุทธสถานเนี่ยกรรมท่ามกลาง ต่อหน้ารับหลังองค์มหาบารมีสำคัญมันแรงหมดแหละนะ นี่เรื่องการละเล่นเนี่ยเราก็ใช้วิธีขอขมากรรม ดูลูกหลานหน่อยนะจะปล่อยไปไหนมาไหน ขอขมากรรมนะมันจะได้ล้างไป ก็พาก็ขอขมากรรมไหมล่ะ
ไม่ได้ขอเพราะมันพูดไม่ได้ครับ แต่คนไทยคนเดียวนอกจากนั้นเป็นลาว
ก็พาต้องล้างกรรมไม่ล้างกรรมเดี๋ยวมันจะบัง แล้วเกิดเป็นลิงได้เนาะ เสียเวลา เด็กนักเรียนเหรอ
ครับเรียนนักเรียนประมาณ ไม่เกินประถมป.3 ป.4
อย่างเงี้ยเทมันกรีดไว้งั้นงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันจะเยอะนะ ซุกตรงนั้นตรงนี้ สรุปล้างเรื่อยๆเข้าระลึกขึ้นมาอะไรให้ไปก็ สรุปให้ ระลึกเรื่อยๆไม่ก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่เอาก็คือไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ แต่ก็จะคลายทิ้งคลายให้ ไปด้วยกัน ใกล้เกลือกินด่างนะ มีแต่พฤติกรรมเปลือก พฤติกรรมกายพฤติกรรมจิตพฤติกรรมรูปนามพฤติกรรมอินทรีย์ มีแต่พฤติกรรมเปลือก พอไม่ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเลย พอไม่เอาก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เลยให้มันรวดเร็วมันวัชระหน่อย ในการไล่ล่องรอยล้างว่างล้าง สลายขอบสลายเขตสลายตัวกำหนด พอไม่ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเลยอย่าไปไหม้ค้างไหม้ไหม้ค้างไหม้มันก็แช่สิ นี่อยู่แค่นั้นน่ะ แค่ดับแค่ดอกอะไร พอไม่ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเลยนะล้างเลยล้างทั้งไม่ไม่ไม่ จะได้ไม่มีขอบเขตไป พอไม่เอาก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เลยทุกอย่าง ไม่เคว้งคว้างไม่กวาดแกว่งไม่นอกไม่ใน ไปเอง แล้วก็ให้มันยิ่งกว่าใจใหญ่ๆหน่อยไปด้วยกันกับทุกสิ่งอย่างพร้อมกันไป ให้มันยิ่งกว่าใจใหญ่หน่อย แต่ใจใหญ่มันยังไม่พอหรอกมันต้องยิ่งกว่าใจใหญ่นะมันต้องไม่มีขอบเขต ถ้าไม่มีขอบเขตไป ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป แค่ใจแคบใจกว้างไม่พอหรอกมันยังใจอยู่ ใจน้อยใจใหญ่มันก็ยังใจอยู่ไม่พอโปรดหรอก ต้องยิ่งกว่าใจใหญ่หน่อยก็ไม่สิ่งไม่มีขอบเขต ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป ปลดล็อกตัวเอาปลดล็อกตัวไม่เอา ปลดล็อกตัวจากตัวเอาตัวไม่เอา ปลดล็อกจากตัวไม่ตัวไม่ไม่ อย่าไปล็อกอยู่แค่ไม่ไม่ไม่อย่าไปล็อกอยู่แค่เอาไม่เอาปลดล็อกจากตัวเอาไม่เอา ปลดล็อกจากตัวคอยไม่ไม่ไม่ และสิ่งที่ไม่มีขอบเขต นอกเหนือไม่ไม่ไม่นอกเหนือเอาไม่เอา